มาถึงข้อที่ 15 กันแล้วนะครับ หาก x มากกว่า y ข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง ถ้าเราดูจากภาพคร่าวๆเนี่ยมันก็คือเรื่องของแก๊สนะครับ เพราะฉะนั้น สูตรที่เราจะต้องเขียนไว้เลยก็คือนะ PV เท่ากับ nRT เพื่อให้เราเปรียบเทียบไงครับว่าเฮ้ยถ้า P มาก T จะเป็นยังไงเนาะถ้า T น้อย V จะเป็นยังไงนะครับ แล้วตัว x กับ y เนี่ยมันห้อยอยู่ใน P P ก็คือความดันใช่ไหมฮะP ก็คือความดัน โจทย์บอกว่าเฮ้ยถ้า px มากกว่า py เนี่ยสภาวะใดที่โจทย์จำลองมาให้เนี่ยข้อใดไม่ถูกต้องนะครับเรามาดู โจทย์เนี่ยให้สถานการณ์ในแต่ละข้อเนี่ยไปเป็นแก๊สที่อยู่ใน2สภาวะนะครับสภาวะที่1สภาวะที่2นะ1 2นะครับแล้วเปรียบเทียบดูว่าเฮ้ยความดันในสภาวะทั้งสองนี้มัน มากน้อยกว่ากันอย่างไรนะครับสอดคล้องกับข้อกำหนดที่ให้มาใหม่นะครับเรามาดูอันที่1เลยนะครับ เราจะเห็นว่าทั้ง2สภาวะเนี่ยมีการให้อุณหภูมินะครับให้อุณหภูมิไป แต่ว่าในสภาวะที่2เนี่ยเด็กๆจะเห็นว่าเฮ้ยเขาเขียนว่าผนังยืดหยุ่นแสดงว่าปริมาตรของกระบอกสูบเนี่ยสามารถขยายขึ้นลงได้นะตาม ความดันของแก๊สที่แก๊สมันดันไปนะครับ แต่ในกรณีของสภาวะที่1เนี่ยกระบอกสูบเนี่ยถูก fix ไว้นะครับให้นิ่งๆคงที่เนาะ นั่นหมายความว่าถ้าเราเพิ่มอุณหภูมิไปใช่ไหมครับทั้ง2สภาวะนี้นะฮะเพิ่มอุณหภูมิก็คือเพิ่ม T นะครับเพิ่ม T เนาะ T Thailand นะครับ <laughs> T ของเราเนี่ยความดันเนี่ยก็น่าจะต้องเพิ่มขึ้นด้วยถูกต้องไหมฮะ แต่คราวนี้ในสภาวะที่2เนี่ยหนูจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยปริมาตรมันก็ขยายไปตาม ความดันที่มันดันไปนะดังนั้นความดันโดยรวม ในสภาวะที่2เนี่ยซึ่งเป็น PY เนี่ยจริงๆมันก็น่าจะน้อยกว่า PX นะครับPX เนี่ยปริมาตรมันถูก fix ไว้เนาะให้คงที่นะครับแต่เราเพิ่มอุณหภูมิเข้าไปแสดงว่าแก๊สเนี้ยจะวิ่งชน ผนังเนี่ยแรงขึ้นนะครับความดันก็จะเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นข้อ1เนี่ยถูกต้องนะครับ เรามาดูข้อที่2การพิจารณาคล้ายๆกันนะครับข้อที่2เนี่ย สภาวะที่1เนี่ยเป็น PY นะสภาวะที่2เป็น PX นะครับสภาวะที่2เนี่ยเป็น PX เนี่ยมีการเติมน้ำแข็งเข้าไปแสดงว่าเราลดอุณหภูมิ ใช่ไหมฮะเรามีการลด T ตัวนี้เราลด T เมื่อลด T เนี่ย P ก็ต้องน้อยด้วยโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นในสภาวะที่2เนี่ย PX เนี่ยมันจะน้อยกว่า PY นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่2เนี่ยไม่ถูกต้องนะครับคำตอบก็คือข้อนี้เดี๋ยวเรามาดูข้ออื่นกันนะครับ ข้อที่3เนี่ยเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ย ปริมาตรเนาะของ PY เนี่ยมันเยอะกว่าของ PX นะครับแสดงว่า แก๊สมันก็อยู่อย่างกระจัดกระจายกันถูกต้องใช่ไหมเพราะฉะนั้นความดันของแก๊สที่อยู่ในปริมาตรที่น้อยกว่านะครับก็คือ PX เนี่ยก็จะมากกว่า แก๊สที่อยู่ในปริมาตรที่มันเยอะนะครับก็จะเป็น PY ข้อ3ก็ถูก ข้อที่ 4 นะฮะ ข้อที่ 4 ก็คือ สภาวะที่ 1 เป็น PY นะสภาวะที่ 2 เป็น PX PX เนี่ยเรามีการเติมแก๊สเข้าไปเพิ่มใช่ไหมฮะหนูจะเห็นว่าจำนวนความหนาแน่นของโมเลกุลมันเยอะขึ้นนะครับดังนั้น N กับ P เนี่ยก็สอดคล้องกันเนาะ N มาก P มากนะครับเพราะฉะนั้น P X ก็มากกว่า PY ตามเงื่อนไขที่โจทย์ถามนะอันนี้ก็ถูกเพราะฉะนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อที่ 2 นั่นเองนะครับ